สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาชมพิธีลง ยันครูของอาจารย์วี แห่งสำนักสักยันต์สุวรรณมงคลอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อาจารย์ครับอันนี้เขาสักอรัญยันอะไรไปแล้วครับ
ตอนนี้ที่สักไปกำลังจะเสกยันครูนะฮะเป็นยันครูเป็นยันประจำสำนักนะฮะต้นสายเป็นของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ครับผม ครับ
นะครับเดิมเนี่ยทีเดียวแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยยันของสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเนี่ยจะมีแค่5ยอด
ครับ
นะครับถ้าคนศึกษาสายเราจะเรียกเราว่าเป็นพวก5ยอดนะฮะแต่ด้วย สมัยนี้นะฮะวิวัฒนาการเปลี่ยนไปนะรูปภาพที่นิยมหรือเวลาที่ผมไปสักต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะชอบรูปร่างคล้ายๆกับยัน9ยอด
ครับ
นะฮะผมก็เลยเพิ่มประยุกต์ไปให้มีรูปร่างคล้ายๆกับยัน9ยอดนะฮะเพิ่มอักขระเวทมนต์คาถาบางบทใส่บารมี30ทัศไปนะฮะใส่หัวใจพระพุทธเจ้าเข้าไปนะครับก็คงความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนเดิมตามต้นฉบับแต่มีรูปแบบที่เป็นที่นิยมมากขึ้น
ครับ ครับผม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นยันครูของสำนักนี้นะครับ
ครับเป็นยันสำนักของสำนักที่นี่เท่านั้นครับสำนักที่นี่เท่านั้น
ครับ เป็นการ ปรับปรุง
เป็นการประยุกต์เพิ่มมาฮะเพื่อให้มีรูปร่างที่เป็นที่นิยมมากขึ้นนะฮะก็จะชอบเหมือนกับเก้ายอดนะฮะเป็นทรงพีระมิด
เพิ่มยัน ครับ ครับ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวก็จะเริ่มเสกก่อนนะครับ อิติสะอัคระนามะโหติสะอัคระยันตังสันตังตึงคะเรอิมังปริขาระโจรังอธิฐามิทุติยัมปิอิมังปริขาระโจรังอธิฐามิตติยัมปิอิมังปริขาระโจรังอธิฐามิอิมังพินทุกัมปังกโรมิทุติยัมปิอิมังพินทุกัมปังกโรมิตติยัมปิอิมังพินทุกัมปังกโรมิอิเจวะโมคราโนปันนาเสตวานาจะอคีวาวิสังวาสัทถังอิกะวิติยันตังสันตังตึงคะเรอัคระยันตังสันตังตึงคะเรปฏิปต่อสัมปติฉามิอิติปรมิตาติงสายติสัพพยุปคตาอิโพธิมนุปโตอิติโสจะเตนะโมโสทายะสัมปติฉามิปฏิเสวามิอิติติ เริ่มต้นเราก็จะพินทุเหล็กจานก่อนนะครับการทำเหล็กจานประสะมือนะฮะให้สะอาดก่อนที่จะลง นะฮะที่จะเสกยันครูนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิทธิฤทธิข้าพระพุทธเจ้าจะขอกรรมสิทธิองค์หลวงปู่เจ้าหลวงปู่ทองวัดลาดโยธาข้าพเจ้าจะทำการสักเสกเลขยันต์ทั้งหลายขอให้บังเกิดในจักขุทวารกายทวารมโนทวารแห่งศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เจ้าหลวงปู่ทองณกาลบัดเดี๋ยวนี้ นะสุวรรณกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นณพุทโธอุปชติอิทธิฤทธิประสิทธิจงมาเกิดเป็นณคงกระพันชาตรีจงมาเกิดเป็นณครอบณคบณตลบณจบเพดานณปิดทวารทั้งเก้าอสังวิสุโลกุสัพพุพะอิติปรมิตาติงสาติ โมสุวรรณกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นโมพุทโธอุปชติอิทธิฤทธิประสิทธิจงเกิดเป็นโมอยู่หน้าจงเกิดเป็นโมอยู่หลังจงเกิดเป็นโมอยู่ตัวจงเกิดเป็นโมอยู่ทั่วอิติปรมิตาติงสาติ พุทธสุวรรณกาโลโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นพุทธพุทโธอุปชติอิทธิฤทธิประสิทธิจงบังเกิดเป็นพุทธพุทธังงามยิ่งนักเป็นที่รักแก่คนทั้งเมืองพระธรรมังหอมรุ่งเรืองทั่วทั้งจักรวาลพระสังฆังส่องสว่างทั่วทั้งสามโลกยิ่งดูกูก็ยิ่งงามติดตามกูมาด้วยพระเมตตาด้วยพระอุณาโลมสิทธิรวมลมสองสองเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะสัพพกัมมาประสิทธิเมอิติปรมิตาติงสาติ ทาสุวรรณกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นทาพุทโธอุปชติอิทธิฤทธิประสิทธิจงบังเกิดเป็นทาล้อมจงเกิดเป็นทาอยู่ตัวจงเกิดเป็นทาอยู่ทั่วอิติปรมิตาติงสาติ ยะสุวรรณกาโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นยะมะนะนะจะภะกะสะอิทธิฤทธิประสิทธิจงมาเกิดเป็นยะคงกระพันชาตรีจงเกิดเป็นยะครอบยะครบยะขบตลบจบเพดานปิดทวารทั้งเก้าอิติปรมิตาติงสาติ มะกาโรโหติสัมภโวจงเกิดเป็นมะอะอุพุทธังสรณังคัจฉามิอิติปรมิตาติงสาติ อากาโรโหติสัมภโวจงเกิดเป็นอะอุมะธัมมังสรณังคัจฉามิอิติปรมิตาติงสาติอุกาโรโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นอุมะอะสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปรมิตาติงสาติ นะกาโรโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นนะมะอะนะอิติปรมิตาติงสาติศูนยจันทายันเตเทาะอุณาโลมาปนชายเตศูนยกาโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นมะนะอะนะอิติปรมิตาติงสาติ พุทธังประสะมหาอัครมาเรโสธัมมังประสะมหาอัครมาเรโสสังฆังประสะมหาอัครมาเรโสพุทธังปรมังโลเกมิอิสวาสุสุสวาอิธัมมังปรมังโลเกมิมะอะอุอุอะมะสังฆังปรมังโลเกมินะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะมะพะทะมะพะทนะพะทะนะมะทะนะมะพะนะมะนะอะนกนกะกอนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะนะมะพะทะจะภะกะสะโคงคงด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะ พระอรหังมิยวา อายนะ นะมะพะทะ อัตตะพีโต นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ เทาะล่อ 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 อนิจฉัสสะนะอัตปฏิฆายะ สังวิสุโรปุสะภุพะตันติตันโต นะโมตันติตันติตันโต นะโมตันตัง พุทธังปิทะนะติตันตาโต นะโมตันตาตินะติตันโต นะโมตันติโภคังตุสามณิอุมิอมิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะ นะมะพะทะจะภะกะสะ โอมมะเอิกเกริกเจ้าเอ๋ย ตัวกูจะปลุกเลขยันต์พระคาถาของอินทร์และอินสวนให้กูมาปลุกเลขยันต์พระคาถาหากครูกรมมาอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ที่จะเหาะหาญและแสงขวานถากฟันตัวกูบ่เข้า ตัวกูนี้เล่าคือเกราะเพชรเสด็จลงมาคง คงทั้งหอกหล่อหอกนาคสำริดกริชทองแดงเป็นแสงฟ้าผ่า ผ่าผ่าเพชรคงคง คงทั้งซ้าย คงทั้งขวา คงทั้งหน้า คงทั้งหลัง คงทั้งนั่ง คงทั้งนอน คงทั้งยืน คงทั้งหลับ คงทั้งตื่น คงทั้งกลางวันและกลางคืน คงทั้งหอกหล่อและมีดกล้า อิติปิโสภควา เกสาผมโลมาขน อัฐิกระดูกในกายตน อมเพชรคงคง กะระมะทะกุรุมุทุกิริมิธิเกเรเมเถ อมเพชรคงคงคงด้วยนะอิสวากลึงคงคงอะ สิทธิวิชชามหามันตังจินดามณีทิวากรังภูมิยาโจรปัตตสมิงทิปจักขุงถาวทิสเรจันทเทวีอัสสมุขีทุติยาปทาลัคนามณีจินดาปิยังปัญจทานังยสังฆานิธาสังโฆมังปัสสันติ สิเนหังมาตาปุตังวะโอรสังมณีจินดาสหัสสโกติเทวานังมนุสสเทวานังสมณจิตตังปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะสัพเพชนาพหูชนามหามณีจินดาเอหิพุทธังปิโยเทวามนุสสานัง มณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพรหมานะมุตตโม มณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคสุปันนัง ปิยินทรียังนามามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสิเนหา พรหมสิเนหา อิสระสิเนหา ราชาเทวีมนตรีรักขัง จิตตังสรณังจิตตังมะมะ โอมเสน่ห์มหาเสน่ห์ เสน่ห์ราชา เสน่ห์ทั้งผ้านุ่ง เสน่ห์ทั้งผ้าห่ม เสน่ห์ทั้งผมกูใส่น้ำมัน เสน่ห์ทั้งฟันกูเคี้ยวหมาก เสน่ห์ทั้งปากกูเจรจา เสน่ห์ทั้งคิ้วและตา สรามายะนะเมตตา โมเสน่หา พูดเป็นที่รักทาเห็นประจักษ์ยะเอ็นดูฝูงชนทั้งหลาย จงมารักกูด้วย นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะสถิตนะเสถียรนะวนนะเวียนเวียนมหากุเวหิจิตตัง ปิยังมะมะ ตังนามนังสมโสยุตโถยุตถะแห่งนามะ ชื่อว่านะโมพุทธายะ สิทธังยันตังสันตังวิกึงคะเรอักขระ ยันตังสันตังวิกึงคะเรปฏิปต่อสัมปติฉามิ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมคตา อิติโพธิมนุปโต อิติปิโสจะเตนะโมโสทายะ สัมปติฉามิ ปฏิเสวามิ อิติติ ลาภคุณสิทธิเตชะสิริจังสิริกัมมังประสิทธิสัพพะสิทธิประสิทธิ เอาละครับเสร็จเรียบร้อย
น้องหันดูยันข้างหลังนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์อธิบายอีกเที่ยวนึงครับ
ยกไหล่นิดหนึ่งยกไหล่นิดหนึ่งยกไหล่นิดหนึ่ง
ยกทั้งเก้าอี้เลยยกเก้าอี้เลยนั่น
ไม่ยกไหล่ยกข้างนี้นิดหนึ่ง
ครับ
ได้ยันอยู่ที่ตรงหน่อย
อาจารย์อธิบายยันให้ฟังนิดนึงครับผม
ครับ ยันนะครับยันต้นแบบขององค์หลวงพ่อทองวัดราชโยธานะฮะต้นสายที่ผมได้ศึกษามาจากท่านอาจารย์วีศรีโฉมงามนะฮะที่ท้ายบ้านสมุทรปราการเนี่ยยันจริงๆต้นฉบับจริงๆจะมีเพียงแค่5ยอดนะฮะตามที่วงไว้เท่านี้เองนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
มี5ยอดนะฮะเป็นยันนะโมพุทธายะนะฮะตรงนี้เป็นมะอะอุนะครับเป็นพุทธสังมินะฮะข้างล่างเป็นฉายานะครับอายนะปฏิรูปังนะครับนี่คือต้นแบบของยัน สายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาที่ผมได้เรียนให้ทราบในเบื้องต้นนะครับว่าเนี่ยคือยัน5ยอดนะฮะพวกเราที่ศึกษามาเขาจะเรียกเราว่าพวก5ยอดมีแค่นี้นะครับ
อาจารย์ครับใต้ยอดนั้นเป็นคาถาอะไรครับ
ใต้ยอดตรงนี้เป็นคาถาพระพุทธเจ้า10ท่านนะครับเตชะสุเนมะปูจนาวิเวนะครับจะเป็นคาถามหาบารมีนะฮะอันนี้จะเป็นคาถาหัวใจพระพุทธเจ้านะครับอิสวาสุนะครับ
ครับ ครับผม
ผมมีเพิ่มนะฮะมีเพิ่ม4ยอดตรงนี้เป็นยันเฉพาะสายนะฮะของหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นทางคงกระพันชาตรีนะครับเป็นยัน2ยันนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นเทาะนะครับเป็นเทาะและตัวนี้ล่อนะฮะที่เรียกกันว่าเทาะล่อนะฮะเป็นทางคงกระพันชาตรี
ครับผม ครับ
นะฮะมีการ ประยุกต์เพิ่มเติมไปนะครับตรงนี้สี่ยอดแล้วมีฐานนะฮะเพื่อให้รูปแบบมีความเข้มขลังงดงามแล้วก็รูปแบบ
ตัวยันที่อยู่ข้างในคือยันอะไรครับอาจารย์
ยันข้างในนี้เป็นยันครู
ยันครู
ยันครูของหลวงปู่ทองวัดราชโยธานี่
อันนี้ อ่านว่าอะไรครับอาจารย์
ครับอันนี้ก็คือนะโมนะครับอันนี้พุทธ นะครับตรงนี้ทา นะฮะนี่ทา
อ๋อ
แล้วก็นิยะ
ครับผม
นะครับนะโมพุทธายะก็คือพระเจ้า5พระองค์
ครับผม
นะฮะขึ้นยอดด้วย5ยอดนะฮะมีอุณาโลม2ข้างแล้วเราก็จะมีมะอุอะนะครับ
มะอุอะ
มะอุอะนะครับเป็นต้นสาย
ตรงนี้คาถาอะไรครับอาจารย์
นะเป็นมะอุอะเนี่ยเป็นคาถาหัวใจของเป็นยันชั้นสูงนะครับจะเป็นทางพราหมณ์ก็จะเป็นมะอุอะก็พูดถึงพระศิวะพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์นะครับนะฮะ
โอม ครับผม นี่นะครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นยันครูประจำเป็นยันเฉพาะยันประจำสำนักของบ้านสักยันต์สุวรรณมงคลนะครับที่นี่นะฮะจะเป็นที่นี่เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ทีนี้อาจารย์จะลงยันด้วยมือตัวเองนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ อาจารย์มีข้อห้ามข้อปฏิบัติยังไงครับสำนักนี้
ข้อห้ามที่นี่นะครับเมื่อสักไปแล้วนะครับเราขอให้ถือศีลห้านะครับให้มั่นอยู่ในศีลห้าให้อยู่ในศีลในธรรมนะฮะใช้สติตลอดนะครับแล้วก็กระทำดำรงตนอยู่ไม่ประมาทนะครับการดำรงตนขอให้คิดดีพูดดีทำดีนะครับตามกุศลกรรมบท10นะครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือหลักๆของเรามีเท่ ท่านี้นะครับ
นี่ข้อห้ามของสำนักนี้นะครับ
ข้อห้ามก็จะมีเช่นถ้าเกิดลงทางเมตตามหานิยมนะฮะเราก็จะไม่ให้ไปถ่มน้ำลายลงในโถส้วม
ครับ
นะครับห้ามด่าบุพการีนะฮะโดยเด็ดขาดนะครับก็มีขอให้มีสติมีอะไรอยู่ที่ตัวเรานะครับคิดดีพูดดีทำดีนะครับหมั่นทำบุญสุนทานเวลาทำบุญสุนทานก็อุทิศส่วนกุศลนะฮะถึงครูพอใช้คำว่าครูครูทุกท่านทั้งหมดก็จะได้รับผลบุญในส่วนของเราทั้งหมด
อาจารย์ คำว่าด่าพ่อเราแม่ขยายความนิดนึงครับแค่คำว่าพูดเราเองเนี่ยไม่ต้องไปด่าใครเนี่ยว่าแม่มึงเอ๋ยพ่อมึงเอ๋ยเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าเป็นด่าพ่อเราแม่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการด่าแล้ว
ครับ
นะครับก็ไม่ได้การสักแล้วเนี่ย กุศโลบายอย่างของการสักยันต์คือก็จะต้องทำให้เราเนี่ยอยู่ในสติคอยอยู่ในศีลในธรรมอยู่ตลอดนะฮะไม่ไปด่าใครเขาไม่อะไรเขานะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณต้นแบบครับ
ครับ ครับ
น้องจะมาอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาพวกขุนแผนนะ
แหวน
แล้วก็ห้าแถวก็ฉัตรเพชร
ห้าแถวฉัตรเพชร
ครับอย่างเมื่อกี้ก็สัก สันมือไปนะครับสักสันมือไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเป็นความมือนิดนึงอาจารย์สันมือคืออะไร
สันมือได้เป็นหัวใจคาถาพอดีน้องเขาเนี่ย
ก็ขุนแผน
การสักสันมือเนี่ยนะครับสักสันมือเนี่ยจะเป็น pattern การสักหัวใจอักขระพระคาถาในด้านต่างๆตรงบริเวณสันมือ
ครับ ครับ
ทีนี้ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยเวลามาหาเนี่ยจะสักอะไรจะสักแบบไหน
ครับ
เราก็จะต้องสอบถามกันเราคุยกับเขาก่อนเช่น
เขาว่าอยากเอาไปใช้ทางไหน
ใช่จะใช้ทางไหนหรือหน้าที่การงานอาชีพเขาไปทางไหนนะครับเราก็จะดู
จุดนี้เจ็บไหมอาจารย์หรือโคตรเจ็บ
จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างเจ็บเหมือนกันเพราะว่ามีเส้นประสาทตรงบริเวณตรงนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับแต่เวลาสักที่นี่เนี่ยผมจะสักไม่ใช่สักทีเดียวกดลึกๆไปเลยผ่านนะฮะเราจะสักแผ่วๆนะฮะสองรอบนะฮะเส้นหมึกเต็มก็
ครับ ครับ หมึกเต็ม
จะหมึกคำว่าหมึกเต็มก็หมายความว่าในเส้นเนี่ยฮะ หมึกมันจะอิ่มตัว
อาจารย์สองมือนี้อาจารย์ลงยันอะไรครับ
ถ้ายันข้างบนนี้นะครับเป็นยันเป็นยันทางน้องพอดีน้องเขายังไม่มีแฟนน้องเขาอยากได้ทางเสน่ห์
เสน่ห์
นะทางเพศตรงข้ามนะครับก็จะลงหัวใจขุนแผนก็ลงเป็นสุนะโมโล
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีอุมิอุนี่คือแปลว่าดีแล้วเยี่ยมแล้วนะฮะมิก็ย่อมาจากมิเตพาหุหติ
ครับผม ครับ
นะครับก็คือจะเป็นทางคาถาขุนแผนมีทางเสน่ห์ด้วยนะครับและเป็นทางของมงคลชั้นสูงด้วยแล้วก็จะเป็นทางเมตเป็นทางโภคทรัพย์ด้วยนะฮะก็จะครบถ้วนตรงนี้
ครับ
นะครับ
แล้วไอ้ตรงข้อมือ
ข้อมือนะฮะจะเป็นจิ้งจก
อันนี้นะครับ
ครับผมเป็นจิ้งจกนะฮะน้องเขาต้องการความมั่นใจในเรื่องของเสน่ห์เพิ่มขึ้นนะครับก็เลยให้สัก
อาจารย์ยันจิ้งจกตัวนี้อาจารย์เรียกว่ายันอะไรครับ
จิ้งจก จิ้งจกสะดุ้งปี้ ครับจิ้งจก
ตรงๆเลยนะครับจิ้งจกสะดุ้งปี้เลย
ตรง ใช่ครับจิ้งจกสะดุ้งปี้
ไม่อ้อมค้อมเลย
ไม่ออมค้อมเลยครับพูดแล้วอ่านฟังปุ๊บรู้เลยครับว่า กำลังยังไงไปทางพุทธคุณทางด้านไหน
อาจารย์สีของที่สักนี่แล้วแต่คนจะเลือก
แล้วแต่คนจะเลือกครับก็จะมีสีดำที่นี่นะครับจะมีสีเน้นหลักๆคือเป็นสีดำสีแดงนะครับสีขาวนะครับบางคนไม่อยากมีลายก็แต่อยากสักก็จะสักเป็นสักน้ำมัน
ครับ สักน้ำมันได้
ครับผมได้ทั้งหมดครับพุทธคุณเหมือนกันครับไม่ต่างกันอยู่ที่ความชอบชอบเป็นรูปร่างให้ชอบมีเส้นมีเป็นสีนะฮะเราก็ทำให้ได้
อาจารย์คนอ้วนกับคนผอมไหนเจ็บกว่ากัน
คนอ้วนกับคนผอมเนี่ยเท่าที่จากประสบการณ์จริงนะครับประสบการณ์ของผมผมว่าคนอ้วนเขาจะบ่นว่าเจ็บมากกว่าแปลกจริงๆแล้วเนี่ย คนผอมน่าจะเจ็บกว่าแต่ผมมีลูกศิษย์หลายคนนะฮะอย่างลูกศิษย์ที่ค่ายบางระจันเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวผอมๆนะฮะมาวันเดียวเลยสักสีข้างสองข้างเลยสักข้างหลังเต็มหลังสักจุดเจ็บแล้วนอนหลับด้วยกลนด้วยนะครับ
ครับ สักจุดเจ็บเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเพราะว่าใกล้นี้ใกล้เคียงนี่
นะครับ
เผื่อลูกศิษย์อาจารย์มา
ครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เจ็บนะขณะเขาตัวผอมนะแต่ในทำนองเดียวกับบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยมีรูปร่างท้วมหน่อยอ้วนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเจ็บ
ครับผม
นะฮะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรศัพท์สำนักของอาจารย์ไว้หน้าคลิปหรือในคลิปเลยนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์วีครับผม
ครับผมครับยินดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณนายแบบครับ